วันนี้ทุกคนต้องมาช่วยกันอัดขวดพลาสติกค่ะ
ต่อยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็ขยะโฟม
จีวรอันนี้พิเศษยังไงถึงจะให้นักกล้วยมาลองใส่ดู
เป็นจีวรนาโนที่ทำจากขวดพลาสติก มีบทสวดของพระสงฆ์นะคะว่าด้วยปัจจัย4ที่ขึ้นบทสวดว่าปฏิสังขาโยนิโสจีวรังปฏิเสวามินะคะเนื้อความหลักๆก็คือจีวรที่พระสงฆ์นุ่งห่มนั้นจุดประสงค์ก็เพื่อกันหนาวกันแดด กันเหลือบกันยุงแล้วก็ปกปิดร่างกายไม่ให้เกิดความละอายนะคะนั่นคือจุดประสงค์ของจีวรเท่าที่เรารู้มาก่อนหน้านี้นะคะแต่ล่าสุดค่ะปาล์มทราบมาว่ามีการพัฒนาจีวรที่ช่วยลดขยะพลาสติกบนโลกใบนี้ได้โอ้โหฟังแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ ข้อมูลจาก Plastic Oceans ระบุว่าแต่ละปีโลกของเราผลิตพลาสติกใหม่ขึ้นมาใช้กันปีละ 300 ล้านตัน โดยครึ่งหนึ่งออกแบบมาให้ใช้ครั้งเดียวทิ้งซึ่งพลาสติกที่เป็นหีบห่อบรรจุภัณฑ์นับแล้วคิดเป็น 40% ของขยะพลาสติกทั่วโลกตามมาติดๆด้วยขวดพลาสติกบรรจุเครื่องดื่มนับเป็น 15% ค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ปั๊มก็นัดน้องๆมาเจอกันที่วัดจากแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่นี่เขามีระบบจัดการขยะทุกประเภทอย่างครบวงจรและมาดูกันว่าเขามีวิธี upcycle ขวดพลาสติกให้เป็นจีวรคุณภาพดีได้ยังไง
ขอโทษนะคะ วัดจากแดงไปทางไหนเหรอคะ
เลี้ยวขวาไปค่ะอีกหน่อยเดียวก็ถึงนะคะลูกจะไปทำอะไรกันคะ
หนูมาเรียนรู้เรื่องจีวรที่ทำจากขวดพลาสติกค่ะป้า
อ๋อเดี๋ยวป้าพาไปนะคะกำลังจะไปวัดพอดี
ดีเลยค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าชุมชนเนี่ยขยะเยอะมากเลยค่ะแต่ที่ดูมาเนี่ยสะอาดมากๆเลย
อ๋อก็ตอนนี้ชุมชนร่วมกับทางวัดนะคะเรื่องการจัดการขยะ ค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปถึงวัดเราจะพาแวะไปดูบ้านบ้านหนึ่งที่ช่วยจัดการขยะกับวัดนะคะ
โอเคค่ะรบกวนด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะก่อนจะไปวัดนะคะก็จะพาไปดูการคัดแยกพลาสติกที่จะไปทำน้ำมันที่วัดจากแดงนะคะ มีคุณป้าล้างแกช่วยการทางวัดคัดแยกนะคะ
โห ถุงพลาสติกเต็มเลย
ค่ะป้าล้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าล้าง โหป้าถุงมันเยอะมากเลยค่ะแล้วอย่างนี้ทำไมเราต้องล้างถุงกันก่อนด้วยล่ะคะ
ก็ต้องการความสะอาดไงคะ ถ้าเราไม่เก็บมาล้างทำแบบนี้มันก็จะสกปรกมันก็จะเหม็นเพราะถุงแกงบ้างถุงเก็บมาจากถังขยะบ้างเก็บมาจากท้องถนนปลิวมาบ้างเราก็ต้องทำอย่างนี้ต้องแช่ค้างคืนไว้1 คืนแช่กับผงซักผ้า1 คืนแล้วพอแช่เสร็จแล้วก็มาขยี้เหมือนกับขยี้ผ้าเหมือนกับเราซักผ้าไงก็อย่างนั้นค่ะคือต้องการความสะอาดจะได้ไม่เหม็นไม่เน่าจะได้สะอาดเอี่ยมอ่องไปเลยค่ะ
แล้วป้าทำคนเดียวไหมคะหรือว่ามีคนช่วยเก็บด้วย
ป้าทำคนเดียวค่ะป้าทำคนเดียวสิทำคนเดียวล้างคนเดียวแต่ว่าถุงเนี่ยมีชาวบ้านก็เห็นป้าทำเขาก็เอามาให้ป้าบ้างถุงอันนี้เก็บมาคือมีประโยชน์นะคะเราจะต้องเอามาซักทำให้สะอาดแล้วไปส่งให้พระอาจารย์พระอาจารย์ไปทำน้ำมันค่ะน้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันเครื่องค่ะบุญอันนี้เอาไปได้นะคะเงินทองกองท่วมหัวเอาไปไม่ได้บุญอันนี้เราเอาไปได้บ้านปลายชีวิตเราจะได้สบาย
สุดยอด พี่ปาง
โอ้ตาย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 นี่มาช้าและยังป่วนเสียงดังในวัดอีกนะนี่แล้วนี่ฝักบัวกับดี้ไปไหนกันมาทำไมมาช้า
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาคะ
อ๋อ
พอดีว่าไปเจอป้าคนนึงค่ะเขาเป็นจิตอาสาที่นี่พอดีเขาก็
ค่ะ
ใช
อ๋อ
เลยพาหนูไป่เยี่ยมชมชุมชน
อ๋อก็คือไปแวะชุมชนก่อนมานี่
ใช
ใช่ไป่รับถุงพลาสติกด้วย
อ๋อ รักถุงพลาสติก
ใช่ให้กับ
โอเค นี่แหละเราจะมาเรียนรู้เรื่องของขวดพลาสติกกันในวันนี้ที่จะแปรรูปเป็นจีวรนาโนซึ่งคนสำคัญที่จะไปคุยด้วยก็คือเจ้าอาวาสของที่นี่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการเปลี่ยนแปลงที่เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องการจัดการขยะแล้วก็สิ่งแวดล้อมแต่ก่อนไปหาพระอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวพาไปจอดจักรยานก่อนนะ
ไปค่ะ
แหมปั่นกันมาหัวฟูเลย <laughs>
<laughs> <laughs>
ผู้ที่จุดประกายให้วัดจากแดงกลายเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมและการจัดการขยะและเป็นต้นคิดไอเดียจีวรนาโนก็คือพระมหาประนอมธรรมาลังกาโรเจ้าอาวาสนักพัฒนาสังคมค่ะ
ใจของพระอาจารย์เกิดจากอะไรคะ
แรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันมากกว่า
อืม
ก็คือเจอขยะทุกที่ทุกคนทุกแห่งเจอแล้วทุกคนก็ส่ายหน้าหนีสู้ไม่ไหว แต่มาบอกต้องสู้ก่อน แรงบันดาลใจคือปัญหาขยะที่มันกองอยู่ต่อหน้าหันซ้ายก็เจอขยะหันขวาเจอขยะมองข้างหน้าก็เจอขยะ นั่นแหละคือตัวผลักดันและส่วนหนึ่งได้ไปดูงานต่างประเทศที่ไต้หวันก็เห็นเขาทำแต่ที่ไต้หวันเขาทำสำเร็จแล้วเป็นโครงการใหญ่แล้วแต่เราเพิ่งจะเริ่มนับหนึ่งจะสู้หรือไม่สู้อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเราเพราะนั้นก็เลยตั้งใจว่าจะสู้ดูสักตั้งเจริญพร
อืม อื นอกจากขยะพลาสติกที่นำมาผลิตเป็นจีวรแล้วยังมีการจัดการขยะประเภทอื่นยังไงบ้างคะ
ขยะอื่นๆเช่นช่วงแรกก็จะทำเอาถุงพลาสติกถุงแกงเนี่ยตอนแรกเผาทิ้งพอเผาทิ้งเกิดมลภาวะก็เลยหาทางออกว่าจะทำยังไงดีก็มีพระที่ท่านเรียนจบมาจากลาดกระบังท่านบอกว่าเคยเอาพลาสติกไปนึ่งทำน้ำมันแต่โครงการไม่รู้จะไปถึงไหนก็เลย
ใช่
นิมนต์ท่านเชิญอาจารย์มาช่วยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ลองทำดูเอาพลาสติกมานึ่งทำน้ำมันก็ได้เป็นน้ำมันเบนซินดีเซลเป็นแก๊สเป็นถ่านหินแต่เป็นโครงการเล็กๆหลังจากนั้นก็หาทางออกอีก โฟมจะเอาไปไหน โฟมก็ เอาโฟมไปผสมเบนซินทำกาวจากนั้นก็คิดทำอะไรได้อีกนอกจากทำกาวต่อมาก็มาทำเรือจากนั้นนอกจากทำเรือแล้วก็ลองโฟมผสมกับซีเมนต์ทำเป็นกระถางโฟมทำอิฐตัวหนอนโฟมนะก็เริ่มทำโน้นทำนี้สุดท้ายโฟมก็ไปได้ทุกอย่างเศษอาหารเศษผักกิ่งไม้ใบไม้อันนี้คือทำปุ๋ยมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ทำปุ๋ยเนี่ย ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเนื่องจากว่า เศษอาหารเศษผักกิ่งไม้ใบไม้มันขยะคนละประเภทมาทำปุ๋ยชนิดเดียวกันไม่สำเร็จพวกกิ่งไม้เอาเครื่องบด ตัวใบไม้แห้งๆใช้เครื่องตีแล้วก็เศษอาหารใช้เครื่องหมักเพราะฉะนั้นพวกเศษอาหารกิ่งไม้ใบไม้ตอนนี้ก็เคลียร์ได้หมดกล่องนมเนี่ยก็ร่วมกับบริษัทไฟเบอร์พัทเอาไปทำเป็นหลังคากล่องนมที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือกล่องนมบดละเอียดแล้วก็ไปทำเป็นหลังคาคือหาทางออกว่าสิ่งที่มีอยู่จะเอาไปทำอะไรบ้างแล้วก็ลงมือทดลองทำทดลองทำทำเสร็จแล้วก็ ลองหาเครือข่ายนะสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จพอดีโยมแอนก็มาช่วยงานในส่วนตรงนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นส่วนต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้โยมแอนพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะนอกจากที่ได้กล่าวไว้แล้วเจริญพร
วัดจากแดงเนี่ยเป็นต้นน้ำกับปลายน้ำในการจัดการเรื่องการคัดแยกขยะนะคะ ขยะมี
อืม
3 ประเภท 1 คือขยะแห้ง อันนี้ที่เรากำลังจะมาดูกันก็คือพวกขวดพลาสติกถุงพลาสติกนะคะ
ค่ะ
ขยะที่แห้งที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้
อืม
ขยะที่ 2 ก็คือกลุ่มเศษอาหารหรือว่าขยะ
ค่ะ
แค่เปียก
เปียก เก่งมาก <laughs> ค่ะ ส่วนขยะประเภทที่ 3 ก็คือขยะปนเปื้อนที่เป็นขยะ RDF ที่เราไม่สามารถจัดการกับมันได้ หรือเป็นขยะติดเชื้อนะคะค่ะ
ค่ะ
วัดจากแดงก็จะทำอยู่ 2 ส่วนก็คือมีขยะแห้งกับขยะเปียก
ค่ะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูขยะแห้งก่อนนะ
อืม
โอเคค่ะ
คะขวดพลาสติกที่ทุกคน ตั้งใจขนมาหรือว่านำมามอบให้วัดจากแดงเนี่ยทุกคนต้องทำการแยกฝาแยกฉลากออกนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะเอามาทำผ้าไตรจีวรนะคะนี่คือถือว่าต้องแยกออกมาให้เรียบร้อยฝาเราเอาไปทำอะไรฝาเราเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะเอาไปทำโต๊ะเก้าอี้เพื่อให้น้องๆที่อยู่แถวบ้านนอกได้มีโต๊ะเก้าอี้เรียนหนังสือกัน
อืม ค่ะ ว้าว
ส่วนฉลากพลาสติกเอาไปทำน้ำมันเชื้อเพลิงได้น้ำมันเตาเผาศพได้น้ำมันตะเกียงค่ะส่วนขวดนี่ไงอันนี้คือเส้นใยพลาสติกที่เราจะเอาไปทำกันอันนี้ 1.5 ลิตร ประมาณ 15 ขวดก็จะได้โครงสร้างของผ้าไตรจีวรเดี๋ยวเราจะให้น้องๆช่วยกันเอาขวดพลาสติกใส่เครื่องวันนี้ทุกคนต้องมาช่วยกันอัดขวดพลาสติกค่ะ
ต่อยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
พี่แอนคะแล้ว
ค่ะ
อย่างมันเป็นขวดสีขาวใช่ไหมคะแล้วสีเหลืองพอมันเป็นผ้าไตรจีวรสีเหลืองมาจากไหนคะแล้วไปย้อมอีกทีเหรอ
ค่ะ เราไปย้อมค่ะ
อ๋
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกสีเหลืองสีน้ำเงินหรือว่าสีเขียวเนี่ยก็คือมันจะเอาไปทำเส้นใยได้เส้นใยสีดำเท่านั้นเอง
อ เนี่ยค่ะพี่แอนปกติอะ
ค่ะ
ขวดน้ำต้องเอาฉลากออกแต่ทำไมอันนี้ถึงไม่เอาออกคะ
อ๋อพอดีว่าประชาชนส่งมานะคะเราก็เลยเอามาอัดเป็นก้อนเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราเตรียมขวดพลาสติกไปยังไงแต่ถ้า
อืมคือเป็นตัวอย่างให้
เป็นตัวอย่างเฉยๆแต่ถ้าไม่เอาฉลากออกมามันก็จะได้เส้นใยเกรดต่ำหรืออาจจะไม่ได้เอาไปทำเป็นผ้าไตรจีวร
อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวพี่แอนจะให้น้องๆเนี่ยได้เอาขวดพลาสติกนะคะใส่เครื่องอัดเพื่อเตรียมที่จะส่งเข้าไปยังโรงงานค่ะอย่าลืมนะคะว่าวัดจากแดงเนี่ยเป็นต้นน้ำซึ่งขวดพลาสติกที่เราจะเตรียมให้ถูกต้องเราต้องเตรียมงี้ อันนี้เราอนุโลมให้เพราะว่าบางคนอาจจะเอาออกไม่ได้นะคะแต่ว่าให้เอาฝาออกเอาฉลากออกซึ่งเราก็จะได้พลาสติกที่สะอาดแล้วก็ช่วยบีบมาทำไมช่วยบีบมาเพื่อที่จะได้ลดการทำงานของเครื่องเพราะว่าเดือนที่ผ่านมานะคะวัดไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟประสบปัญหาโควิดจริงๆ
อืม
พี่นะสวัสดีค่ะ เ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ดี๋ยวเราจะให้พี่
ะ
ะ
นะนะคะเป็นคนช่วยสอนน้องๆวันนี้เราพาน้องๆนะคะรายการ2องศามาช่วยการเตรียมขวดพลาสติกส่งเข้าโรงงาน
ค่ะ
ถ้าเป็นขยะพลาสติกนะคะค่ะจะเป็นพลาสติกเราก็ทำให้มันสะอาดหรือทำให้มันแห้งแล้วก็สามารถส่งเข้ามาร่วมโครงการไพโรไดซิกได้ซึ่งเราจะเอาถุงพลาสติกเนี่ยไปทำน้ำมันโดยผ่านระบบเชื้อเพลิงไพโรไดซิกแล้วก็จะมีพี่ๆที่เป็นจิตอาสานะคะเป็นชาวบ้านที่เขามาช่วยกันในการคัดแยกค่ะส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบ32บางคนก็เป็น
ค่ะ
ผู้พิการทางแขนขา
ค่ะ
บางคนก็เป็นผู้พิการทางด้านสติปัญญาหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็มาเรียนรู้แล้วก็เขามาคัดแยกพอเขามาคัดแยกปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เขาอะ
สามารถทำเป็นอาชีพได้
เป็นอาชีพทางวัดก็จ่ายค่าแรงให้ค่ะ
อืม
อันนี้พี่ดาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ดาวเป็นผู้พิการ ทางด้านขาทั้งสองข้างขาจิรีบเล็กเขาก็จะสามารถที่จะเอาตัวเองเนี่ยมาสร้างประโยชน์ให้กับทางวัดได้เราเนี่ยกำลังขับเคลื่อนทำโครงการนี้ให้เป็นโครงการแรกของประเทศไทยนะคะเราก็อยากให้ทุกคนช่วยกันคัดแยกขยะเตรียมขยะให้สะอาดไม่ใช่เป็นขยะปนเปื้อนก็ขอให้เห็นใจ พี่ๆเขานะคะ
ต้องมาแยก
ใช่เพราะเขาเองเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์ทางร่างกาย
เป็นไงบ้างสองสาวเมื่อกี้พี่แอนพาเดินดูรอบ
ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้คิดมาก่อนตลอดว่าพลาสติกก็คือขยะพลาสติกแต่ว่าตอนนี้จริงๆขยะพลาสติกก็คือมันแยกย่อยได้หลายแบบมากแล้วก็ไม่ใช่ทุกแบบที่จะเอามารีไซเคิลต่อได้
ค่ะ
พี่ๆเขาเก่งมากๆเลยค่ะเจ๋งที่สุดไปเลยขยันมาก
ค่ะ แล้วเจ๋งยังไงคะ
ก็ถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อจำกัดทางด้านร่างกายแต่ว่าเขาขยันมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็อย่างที่เราเห็นกันนะคะอยากให้ทุกคนรู้ว่าการเตรียมขวดพลาสติกมาเป็นวัตถุทานเนี่ยเราเตรียมกันยังไงเราก็ต้องเตรียมให้สะอาดคือทำการแยกฝาแยกฉลากออกนะคะแล้วก็บีบขวดให้แบนแล้วก็ส่งมาให้กับทางวัดจากแดงหรือสามารถเอาไป
ค่ะ
drop ไว้ตามสาขาแมคโครที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้นะคะ
อ
ค่ะ
ค่ะแต่เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันนะคะแล้วหลังจากทานข้าวเสร็จเราจะไปดูวิธีการจัดการขยะเปียก
ืม
โอเคค่ะโอเคไปกันนะคะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือขยะโฟมขยะโฟมที่ทุกคนเขาทิ้งกันตามแม่น้ำเราก็เอามาผสมกับปูนเอามาทำน้ำตกหรือจะทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ได้อันนี้ก็ขยะโฟม
เป็นโต๊ะเก้าอี้จากโฟม
อ๋อ
ค่ะแข็งแรงมาก
โห
โอเค
ขยะโฟมสามารถเป็นอาชีพใหม่ให้กับใครหลายๆคนที่ต้องการที่อยากจะลงทุนแล้วก็ไม่มีเงินลงทุนนะคะก็นำขยะโฟมมาผสมกับปูนแล้วก็หล่อเป็นบล็อกเป็นกระถางต้นไม้เป็นโต๊ะเป็นน้ำตกหรือเป็นหินเทียมได้ อันนี้คือเครื่องไพโรไดซิกซึ่งเมื่อ10 ปีที่แล้วพระอาจารย์ประนอมท่านคิดค้นแล้วก็ทำเครื่องไพโรไดซิกขึ้นมาเองก็นำขยะพลาสติกถุงพลาสติกเนี่ยมานึ่งผ่านด้วยความร้อนแรงสูงปุ๊บมันก็จะกลั่นตัวออกมาเป็นน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซล
อืม
แล้วก็เป็นน้ำมันเตา เนี่ยแหละค่ะประชาชนเขาก็เลยเห็นว่าวัดจากแดงนำถุงพลาสติกมาทำน้ำมันไพโรไดซิกได้น้ำมันนี้ก็จะไปเป็นน้ำมันเตาเผาศพน้ำมันตะเกียง
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่เป็นน้ำมันเกรดต่ำนะไม่
อืม
ได้เป็นน้ำมันเกรด A เหมือนที่ตามปั๊มน้ำมันที่เขาใส่ค่าออกเทนค่ะ
อืม
อันนี้คือเป็นเศษอาหารที่เดี๋ยวเราจะไปจัดการกันเพื่อได้ออกมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์กันค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็วันนี้ที่เมื่อกี้เราเห็นกันว่าวันนี้
ใช่คนเยอะมากเลยค่ะเพราะวันนี้วันพระด้วย
ใช่
วันพระ
วันพระด้วยแล้วก็คนมาทำบุญกันเป็นร้อยพอทำบุญกันเสร็จทุกคนก็ทานข้าวเศษอาหารที่เหลือแต่เราไม่ได้ทิ้งเพื่อให้เกิดโทษกับสิ่งแวดล้อมแต่เดี๋ยวเราจะเอาไปจัดการเพื่อให้เป็นปุ๋ยแล้วมาเป็นประโยชน์
งั้นเดี๋ยวเราไปกันยังไงดีคะพี่แอน
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถคันนี้ตามไปเลยค่ะซึ่งเราจะไปดูกระบวนการการจัดการขยะเปียกกันของวัดจากแดง
โอเค โอเค ค่ะโอเคไปเลย
ไปเลย
ถึง
ถึงแล้วค่
แล้วนะคะ
เข้ามาได้เลย
ะ
โอเคโอ้
อันนี้วัวเทียมของวัดจากแดงอันนี้ก็เป็นเครื่องผลิตปุ๋ยหมักนะคะแล้วก็แก๊สชีวภาพด้วยค่ะก็ที่เราเห็นอันนี้เราจะเรียกว่าเครื่องคาวเทคเดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อวันนี้คือมาให้อาหารวัวนั่นเอง
เรามาให้อาหารวัว อันนี้คือเศษอาหารหน้าเดี๋ยวจะมีการชั่งกิโลก่อนนะคะสังเกตเลยว่าเราจะไม่เหม็นเพราะอาหารมันยังไม่เน่าไม่เสียแต่ที่เราไปเจอกลิ่นต่างๆนั่นคือมันเน่าเสียละแต่ถ้าเราทำวันต่อวันสดๆเนี่ยเราจะได้ปุ๋ยที่เป็นคุณภาพเกรด
<laughs> ค่ะ อืม อ๋อ
A บวกเลยนะคะค่ะก็เดี๋ยวทีมงานก็จะเอาชั่งกิโลแล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่อง
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่หนูเห็นนะคะทำไมต้องแยกอาหารอย่างพวกเปลือกไข่เปลือกข้าวอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไรคะ
ค่ะ
กระดูก
คือกลุ่มที่เป็นพวกกระดูกต่างๆพวกเปลือกไข่ต่างๆเราจะไม่เอามาใส่ในเครื่องคาเทคเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเครื่องประสบปัญหาในเรื่องของกลิ่นตัวกระดูกเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปบดกับอีกเครื่องหนึ่งซึ่งอันนั้นมันจะมีกลิ่น จะเป็นปุ๋ยอีกประเภทหนึ่งแต่อันนี้จะเป็นปุ๋ยที่เราบอกแล้วว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยพืชผัก วันนี้พอเราใส่เสร็จพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเปิดเครื่อง
อ๋อ
ในนี้จะมีจุลินทรีย์ประมาณ10 ตันนะคะอยู่ใต้ท้องแล้วก็เขาจะเป็นเหมือนเครื่องจักร
ค่ะ
คลุกเคล้าอยู่ด้านในอยู่พอเวลาเราคลุกเคล้าเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่พอพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะมาเปิดเครื่องพอเปิดเครื่องออกมาปุ๊บมันจะมีทั้งน้ำทั้งเศษอาหารมันก็จะถูกกรองแยกจากกันน้ำมันก็จะถูกหยดลงมาด้านล่างแล้วข้างบนก็จะเหลือแต่กากค่ะก็เอาไปเป็นปุ๋ยต่อ
อืม ค่ะ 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 อ๋อเพราะว่าตรงนี้มันเป็นตะแกรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะได้ปุ๋ยหัวเชื้อเลยที่เข้มข้นเอาไปผสมน้ำ1:20
อ๋อ ค่ะ
ใช่ที่เราเห็นกันค่ะวันรุ่งขึ้นตอนเช้าเราก็จะมาเทตัวปุ๋ยอินทรีย์ออกมานะคะในนี้ก็จะเป็นตัวปุ๋ยที่เขาหมักเก็บไว้ เนี่ยค่ะเราก็จะได้ปุ๋ย ตามนี้เลย
เป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่แอนคะแล้วอย่างนี้ต้นไม้ที่ปลูกในวัดอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรามาจากเราใช้น้ำหมักตรงนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้นไม้แล้วก็พืชสวนต่างๆที่เราปลูกไว้ในวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวเราก็จะใช้ปุ๋ยซึ่งปุ๋ยตัวนี้เราก็จะไปผสมกับน้ำอีก20ส่วนก็คือปุ๋ย1ส่วนน้ำ20ค่ะเราก็จะรดน้ำต้นืไม้ก็ทำให้ต้นไม้ได้มีการบำรุงโดยที่เราไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีต่างๆเลย
อ ม มีประโยชน์มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอด
เดี๋ยวเราไปดูฐานต่อไป ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดสุดท้ายแล้วตรงนี้คือปลายน้ำของวัดจากแดง
โอ้
ค่ะ
นะคะอย่างที่เราเล่ากันไปว่าวัดจากแดงเนี่ยเป็นเพียงต้นน้ำกับปลายน้ำในการรับบริจาคขวดพลาสติกแล้วก็เราก็จะส่งเข้าไปผ่านกระบวนการจนทำออกมาเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะคะแล้วก็จะส่งมาตัดเย็บกันที่นี่
อืม ค่ะ ค่ะ นี่คือโรงตัดเย็บ
โรงตัดเย็บใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนเข้าโรงตัดเย็บเนี่ยคุณผู้ชมคะปามมองเห็นอะไรบางอย่างที่แบบตัวหลังคาแล้วก็ตัวโครงสร้างเนี่ยมัน
ค่ะ นะคะ
ใช่กล่องนมหรือเปล่าคะ
คนนี้กล่องนมถูกต้องค่ะอันนี้ทำมาจากกล่องน้ำผลไม้แล้วก็กล่องนม
อ๋อ
ว้
ค่ะ
อืม
าว
ก็ขนาด1แผ่นก็คือเมตร20คูณ2เมตร40เราต้องใช้กล่องนมประมาณ 2,000 กล่อง
โอ
อ
ใช่
้
แล้วเราก็จะได้หลังคาที่มีความยืดหยุ่นได้ค่ะเวลาที่ฝนตกเกิดพายุมาลูกเห็บหล่นเนี่ยจะไม่ทะลุ
ืม
โอ้ค่ะ
กันเสียงได้ด้วยอันนี้ดีมากๆค่ะ
พี่แอนคะแล้วอย่างนี้อายุการใช้งานของหลังคานี้นานไหมคะ
นานมากเป็น100 ปีได้เลย
โอ
โ
ค่ะ
้
ห
พอเป็นกล่องนมแล้วน่ะสังเกตไหมคะว่ามันจะมีความเย็นลงมา
อ
ใช
ใช่
่
ื
ค่ะ
ม
ก็ข้อดีของมันนะคะก็คือ1มันจะช่วยลดอุณหภูมิโลกได้ด้วยนะคะเราเคยทดลองแล้วเอาเครื่องวัดอุณหภูมิไปวัดบนหลังคาสมมติว่าอุณหภูมิ34องศาพอมาวัดใต้หลังคามันจะลดลงไป4องศา
โอ้เหลือ 30
ว้า
ใช่ค่ะเหลือ
ว
โอเค
30 องศา
ข้างในต้องเย็นใช่ไหมคะอย่างนี้
งั้นเราเดินมาแล้วเรารีบเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ กระบวนการ upcycle จากขวดพลาสติกเป็นผ้านาโนนะคะเริ่มจากเอาขวดพลาสติกมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วแปรรูปเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์เส้นใยทำจากพลาสติก 34% ผสมฝ้ายและซิงค์นาโนมีคุณสมบัติป้องกันแบคทีเรียหลังจากนั้นนำเส้นใยเข้าสู่กระบวนการปั่นเป็นเส้นด้ายแล้วก็นำเส้นด้ายมาทอเป็นผ้าค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวัดจากแดงยินดีต้อนรับนะคะ พวกเราจิตอาสานะคะที่ทำงานอยู่ตรงโรงเย็บผ้าไตรจีวรซึ่งทำจากขวดพลาสติกคือขวดเพชรนะคะพวกเราเป็นจิตอาสาว่างเมื่อไหร่ก็มานะคะตามที่วัดต้องการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้น้องๆมีความต้องการจะมาดูการตัดเย็บแมสจากจีวรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปทดลองกันเชิญ
ค่ะไปค่ะ ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ อันนี้เป็นผ้าไตรจีวรที่ทำจากขวดพลาสติกนะคะ ที่เรามีส่วนผสมของพลาสติกคือขวดเพชรซิงค์นาโน แล้วก็คอตตอนผสมกันนะคะเนื้อผ้าจะทำให้นุ่มสบายไม่อับไม่ชื้นแม้จะตากในที่ร่มป้องกันเชื้อแบคทีเรียนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเราจะถ้าทำเยอะๆนะคะเราจะพับผ้าเนี่ยประมาณ20ชั้นแล้วเราจะใช้เครื่องมือตัวนั้นเป็นตัวตัดนะคะแต่วันนี้ให้น้องๆเป็นการทดลองนะคะเราก็จะมี
อืม
พิมพ์นะคะ ซึ่งถ้ามาใช้ตัดทีละอันเนี่ยมันเสียเวลามาก เราก็เลยให้ช่างเขาทำเป็นแบบนี้มาให้ แล้วเราก็วางนะคะ น้องๆก็วาง แล้วก็ใช้ชอล์กวาดไปตามช่องชอล์กสีๆนั่นนะคะ
พี่แอนคะขวดพลาสติกขวดเพชรเนี่ยค่ะถ้าเกิดขายเป็นแบบขายเป็นโลตอนเนี้ยมันได้กิโลละเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ก็ด้วยราคาเศรษฐกิจมันแย่นะคะขวดพลาสติกที่เขาเก็บขายกันก็ตกโลประมาณ3บาท4บาทเองค่ะแต่ถ้าทำการแยกฝาแยกฉลากออกได้ขวดที่สะอาดเนี่ยจะได้กิโลหนึ่งเกือบ10บาท
ค่ะ โอ้ โอ
ใช่ค่ะแต่ว่าโดยปัจจุบันแล้วเนี่ยคือถ้าถามว่าเราเอามาในทำในเชิงธุรกิจอะทำกระบวนการผ้าเนี่ยคุ้มไหมวงการอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะไม่นิยมใช้เพราะว่ามันไปเพิ่มกระบวนการการผลิต
้
เขาก็นิยมในการสั่งตัวเม็ดพลาสติก virgin เข้ามาใหม่เลยค่ะมันถูกกว่า
ค่ะ
ค่ะ
สรุปก็คือว่าถ้าพูดในแง่ของธุรกิจ
ค่ะ
อาจจะไม่คุ้มทุนแต่พูดถึงในแง่ของถ้าเกิดว่าเราทำเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมในทางหนึ่งมันก็ถือเป็นวิธีที่ดี
ไม่คุ้ม อือฮึ ใช่ โอ้คุ้มมากเพราะว่าพลาสติก1ขวด450ปีค่ะกว่าเราจะเกิดแล้ว
ค่ะ
<laughs> เกิดแล้วแล้วเราก็ยังมาเจอขวดพลาสติกขวดเดิมค่ะ
นี่เลยค่ะเป็นไฮไลท์จากวัดจากแดงนะคะสุดยอดนวัตกรรมสุดล้ำนะคะเป็นจีวรนาโนจากขวดพลาสติกค่ะซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานมันเป็นยังไงเนี่ยจริงๆปาล์มก็ไม่เคยเขาเรียกว่าครองจีวรใช่ไหมใส่จีวร <laughs> ไม่มีประสบการณ์ใช่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่มีค่ะซึ่งวันนี้เราก็เลยมี celebrity guest คนหนึ่งนะคะที่มีความผูกพันมีความเชื่อมโยงกับที่วัดนี้นะคะที่สำคัญเนี่ยเรียกว่าครองจีวรใส่จีวรมานับไม่ถ้วนแล้วนะคะขอต้อนรับน้ากล้วยเชิญยิ้มค่ะน้ากล้วยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ความจริงบอกว่าจะผูกพันกับวัดนี้ก็มันก็มีส่วนนะเพราะว่าเคยมาถ่ายละครตรงนี้แหละตรงที่เรายืนถ่ายทำกันอยู่เนี่ย
ตรงนี้เลยเหรอคะ
อ
บทพระเอกเหรอืคะ
ม
จะบ้าเหรอพระเอกหน้าอย่างนี้ใครก็จะดูเธอเป็นพระนี่แหละเป็นหลวงตาใจดีนี่แหละ
อ๋อโอเคจริงไหมนะที่เขาบอกว่าน้าเนี่ยเล่นบทพระเล่นหนังเล่นละครมาเนี่ยจริงๆใส่จีวรครองจีวรเนี่ยน็อกรอบพระแล้วนะคือใส่เยอะแล้วใช่ไหม
ก็หลายเรื่องเยอะเรื่องอยู่ฮะก็มีความผูกพันและก็หากินกับจีวรหากินในที่นี้คือแสดงนะไม่ใช่ว่าห่มจีวรแล้วไปหลอกลวงชาวบ้านอย่างนี้ไม่ใช่
อ่า
โอเคก็เลยเนี่ยจะให้น้าลองมาสัมผัสดูเพราะว่าปาล์มกับน้องๆก็เราก็ไม่เคยรู้ว่าจีวรเนี่ยคือใส่แล้วเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
จีวรอันนี้พิเศษยังไงถึงจะให้นักกล้วยมาลองใส่ดู
เป็นจีวรนาโนที่ทำจากขวดพลาสติกเขาบอกว่ามันจะใส่แล้วมันจะสบายแล้วมันก็จะแบบไม่ร้อนด้วยอันนี้ต้องให้น้าลองดูว่าสัมผัสดูว่ามันเป็นยังไง
จริงเหรอ แล้วจะมีกลิ่นไหมล่ะ
อันนี้
ลองดมดูไหมคะ
หมายเหมือนกลิ่นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนกันต้องให้
ต้องลองดู
เดี๋ยวนะลองดมหน่อย
น้าลอง
ก็ไม่มีกลิ่นแล้วนะ
โอ้
ก็ปกติธรรมดาเหมือนจีวรพระทั่วไป
ค่ะ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ อยากเห็นตอนนักกล้วยใส่จังเลยจะเป็นยังไง ใส่ให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้ยมันก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วกับจีวรเนี่ยนะ
<laughs>
ทีนี้มันเคยได้ยินเขาว่าเออเราต้องรณรงค์กำจัดพลาสติกให้หมดไปจากโลกนี้ใจหายวูบไปสิเพราะว่า
ค่ะ
ทำบอลลูนมาทำบอลลูนมา
อ๋อ
ไอบอลลูนหัวใจเนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบของพลาสติกเข้าไปด้วยใช่ไหม
อ
อันนี้ก็คือืส่วนที่เขามีประโยชน์
ม
อันนี้คือใจหายของจริงนะถ้าไม่มีนะ
ใจหายของจริงถ้าไม่มีมันอาจจะถึงตายได้นะไอ้คนที่เป็น
เออ
โรคหัวใจบางทีบางครั้งเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเขาอยู่เหมือนกัน แต่ไอ้ที่มันมีโทษมันก็มีแหละเช่นใช้ครั้งเดียวแล้วโยนทิ้งไปเนี่ยมันก็ขยะมันก็โลกเต็มโลกไปหมดใช่ไหมอย่างจีวรเนี่ยก็มีส่วนประกอบของพลาสติกอยู่แล้วใช่ไหมอย่างเนี้ย
สุดยอด
ถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดูนะว่ามันมีกลิ่นอย่างที่ว่าไหมเช่นกลิ่นพลาสติกตอนเหงื่อเราออกเนี่ยนะถ้าใส่แล้วมันดีมันเหมือนจีวรพระทั่วๆไปเนี่ยนักกล้วยเนี่ย จะซื้อไว้สักชุดหนึ่งเป็นยูนิฟอร์มเพื่อเวลาบวชพระติดไว้ท้ายรถเลย แต่ว่ามันไปใส่บิณฑบาตตอนเช้าไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวบาปเดี๋ยวบาปเดี๋ยวบาป
บาป
หรือไม่งั้นก็บางทีก็จะซื้อไปถวายพระ
อ
ตามืแต่โอกาสที่จะอำนวยนะเพราะว่าคนไทยเราก็ต้องทำบุญอยู่แล้ว
ม
ใช
นะ ห่รือว่าท่านที่อยู่ทางบ้านถ้าเราทดสอบแล้วว่ามันดีจริงเนี่ยก็ มาได้นะมาซื้อไปถวายพระที่วัดจากแดงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทดสอบแล้ว
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นพลาสติกเหงื่อออกก็ไม่มีกลิ่นแสดงว่าใช้ได้เป็นของดีสามารถไปถวายพระได้
อ๋อโอ้เค
โอ
อ้าวก็มากันนะวัดจากแดงนะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ที่พระประแดงนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ดีดีเราจะได้บุญกันเนาะ
<laughs>
สิ่งที่ประทับใจที่สุดในวันนี้ก็คือการเรียนรู้ที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งรอบข้าง โดยเฉพาะขยะที่แบบไม่น่าจะคิดว่ามันจะเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้ำพุที่มาจากขยะโฟม หรือผ้าไตรจีวรเองที่เป็นไฮไลท์ของเทปนี้อย่างเงี้ยค่ะทำจากขวดพลาสติก ซึ่งใครจะรู้ว่าขวดพลาสติกสุดท้ายมันก็อ่ะขวดพลาสติกทิ้งไปจบ แต่ถ้าสมมติว่าเราเรียนรู้ที่จะเอามันมาเข้า process ที่ถูกต้อง มันก็มาเป็นของสิ่งใหม่ที่เพิ่มมูลค่าแล้วก็มูลค่าสูงด้วยค่ะ
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดเลยก็คือการที่เห็นพี่ๆที่เป็นจิตอาสาเขาได้ทำงานกันเจ๋งมากค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อบกพร่องทางด้านร่างกาย แต่เขาก็ทำให้เห็นว่าเขามีความขยัน มีความเก่ง มีประโยชน์ต่อสังคม หนูก็เลยรู้สึกภูมิใจในตัวพวกเขามากค่ะ น่าชื่นชมมากค่ะ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ใครที่อยากจะมาแบบบัวนะคะ ก็สามารถมาได้เลยมาสมัครมาทางเพจ Facebook 2องศาได้เลยค่ะ มาร่วมกันนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ
ปกติวัดมีหน้าที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน ปลูกฝังให้คนเป็นคนดี ซึ่งวัดจากแดงนอกจากจะทำหน้าที่นั้นแล้วนะคะ ยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ซึ่งนอกจากความร่วมมือของคนในสังคมที่ต้องช่วยกันทำในส่วนของตัวเองแล้ว นวัตกรรมใหม่ๆ ในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งอย่าง ที่ช่วยให้เราจัดการกับวิกฤตโลกร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
2องศาสัปดาห์หน้าซีจะพาน้องอันอันไปร่วมกิจกรรม Clothes Swapping ของ Fashion Revolution ซึ่งเป็นทางเลือกใหม่ในการช้อปปิ้งที่ทั้งสนุกและรักโลกอีกด้วย งานนี้ไม่ต้องพกเงินไปช้อปปิ้งก็สามารถได้เสื้อผ้ากลับบ้านหลายตัว เพียงแค่เราเอาเสื้อผ้าในตู้ที่อาจไม่มีโอกาสได้ใส่แล้ว มาแลกเปลี่ยนเท่านั้นเอง ติดตามดูกิจกรรมช้อปปิ้งแบบแหวกแนวนี้ได้ วันเสาร์หน้า เวลา 5 โมงตรง ทาง ALTV ช่องหมายเลข 4